ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงพริมรินอ่านให้ฟัง ของหวงมาเฟียตอนที่เก้า อเล็กซานเดอร์นั่งลงที่โต๊ะทำงานชั้นที่สามสิบแปด ห้องผู้บริหารที่คราวนี้เขาให้ดานยาซื้อคอนโดมิเนียมใหม่ไว้แล้ว ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก เพราะคงไม่สะดวกนัก ถ้าหิ้วพนักงานบริษัทของตัวเองขึ้นมากินข้างบนที่ทำงาน ให้เสียการปกครอง รอยยิ้มมุมปากผุดขึ้น เมื่อนึกถึงใบหน้าหวานแดงก่ำ ตกตะลึงยามจ้องดวงตาเขา เธอรู้แล้วว่าเขาจำเธอได้ นั่นก็ดีแล้วเขาจะได้ล่าสนุก เพียงแค่คิดถึงบทรักที่ต้องการสั่งสอนสาวดอกกุหลาบอย่างไรบ้าง องคาพายัพในร่างพลันพุ่งสูง เขาเป็นคนที่เตรียมพร้อมเสมอไม่ว่าจะเรื่องงาน การค้า ศัตรู หรือแม้แต่ผู้หญิง มือแกร่งกดปุ่มเรียกดานยาเข้ามาภายในห้อง ค่ะบอส ผมต้องการเลขานุการส่วนตัวเร่งด่วน ขอคนมาจากแผนกบัญชี ดานยาตาโตผิดไปจากบุคลิกนิ่งเฉย หากแต่ยังพยักหน้ารับคำสั่ง เดินออกจากห้องไปยังแผนกบุคคล บอสหนุ่มไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เขาไม่เคยให้ความสำคัญเรื่องผู้หญิง แม้ว่าจะเรียกตัวขึ้นห้องบ่อยครั้ง แต่ทุกครั้งมักจบความสัมพันธ์ในระยะไม่นาน ดานยาเป็นคนคัดเลือกผู้หญิงพวกนั้นเองจากรายชื่อแคตตาล็อก หรือจากการสังเกตว่าบอสใหญ่มองถูกตาคนไหน พร้อมให้พวกเธอเหล่านั้นเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร เนื่องจากบอสใหญ่เป็นบุคคลสำคัญของบริษัทปิโตรัส ทั้งยังตระกูลเก่าแก่ร่ำรวยมหาศาลอีก แต่คราวนี้เธอไม่ห่วงบอสหนุ่มของเธอหรอก คนที่ดานยาห่วงคือหญิงสาวคนนั้น โรสรินบุรณศิริ ว่าไงนะคะหัวหน้า ข้างบนเรียกตัวเธอขึ้นไปทำงานชั้นบน ไม่ไม่ โรสทำเป็นแต่บัญชี ทำอย่างอื่นไม่เป็น ดวงตาหวานเบิกกว้าง มองหัวหน้าพิสูจน์ที่จู่ๆเกิดออกมาจากห้องทำงานสีหน้าไม่สู้ดีนัก มองลูกน้องสาวมากฝีมือก่อนจะโพล่งคำสั่งจากเบื้องบน ฉันก็ไม่รู้จะว่ายังไง เพราะแผนกบัญชีคงต้องขาดคนแน่ แต่โรสนั่นมันประธานบริษัท เราจะขัดไม่ได้ เธอก็ขึ้นไปทำงานสักเดือนคงไม่เป็นไรหรอก หัวหน้าพิสูจน์ขยับตัวลงนั่งที่เก้าอี้ใกล้โรสริน จ้องตาหวานกลมสงสัย เดือน โรสลินเบื้อนหน้าหนีหยิบสมุดบัญชีเล่มโตขึ้นมาแซงทำงานต่อ แม้ว่าดวงตาจะหวาดหวั่นไหวระริก ก็น่าจะนะ คุณอเล็กคงต้องบินไปไปมามา เผลอทำได้ไม่กี่วันอาจจะบินกลับก็ได้ มือเรียวหมดแรงยอมรับความจริงว่าเธอคงไม่มีวันหนีชายร่างสูงใหญ่คนนั้นพ้น นั่งปล่อยตัวทิ้งร่างไปกับโต๊ะทำงาน ใบหน้างามฟุบลงกับโต๊ะ รีบนะ เขาบอกให้ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ หัวหน้าพิสุทธิ์ย้ำอีกครั้งพร้อมลุกจากเก้าอี้ เมื่อมองไม่เห็นพิรุธ ฮะ เดี๋ยวนี้ ใช่ เห็นเลขาบอสแจ้งว่าขาดคน ต้องการคนพื้นที่ไปช่วยงาน โรสลินมองประตูห้องของหัวหน้าพิสุทธิ์ใจต้องการความช่วยเหลือ แต่อีกใจไม่ต้องการให้หัวหน้าเดือดร้อน จึงทำได้เพียงเก็บของบนโต๊ะเข้าที่ให้เรียบร้อย เธอนำไปเพียงของที่จำเป็นเท่านั้น อุ้มกล่องกระดาษใบเล็กขึ้นแนบอก เดินตรงไปยังลิฟต์เพื่อขึ้นไปชั้น สามสิบแปด ใจเต้นแรงดั่งกลองตี เธอเอี้ยวหน้างามส่องกระจกอีกครั้ง ทรงผมแบบขดม้วยท้ายทอยเป็นระเบียบเช่นเมื่อเช้า มีลูกผมหล่นออกมาบ้างแต่ไม่มาก แต่งกายเรียบร้อยดูเป็นมืออาชีพ เอาล่ะ เธอจะลองดูสักตั้ง เขาคงไม่คณามือเธอหรอก โรสลินออกจากลิฟต์ แม้ใจสู้แต่แข้งขาไม่เอื้ออำนวย เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าขาเธอจะสั่นได้แรงขนาดนี้ โถงกว้างหน้าห้องทำงานผู้บริหาร มีโต๊ะทำงานสองสามโต๊ะ แบ่งมุมสัดส่วนชัดเจน คุณมาแล้วตามมาทางนี้ค่ะ นักบัญชีสาวสะดุ้งเฮือก อาการเหม่อลอยทำให้มองไม่เห็นดานยา บอดี้การ์ดสาวของอเล็กซานเดอร์ กระทั่งเสียงนุ่มดังขึ้นใกล้เกือบประชิดตัว จัดแจงแย่งกล่องใส่ของออกจากมือ โดยเธอปฏิเสธไม่ทัน พาเดินนำไปทางห้องผู้บริหาร เดี๋ยวค่ะ ทำไมต้องเข้าไปในห้องผู้บริหาร โต๊ะทำงานคุณอยู่ข้างใน ดานยาตอบโดยไม่หันมามองเธอ เคาะประตูสามครั้ง ก่อนเปิดเข้าไปไม่รอให้บอสหนุ่มอนุญาต โรสลินเคยมาห้องนี้ครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งที่เธอก้มหน้ามองพื้นอย่างเดียว แต่มาวันนี้เมื่อเข้าไปในห้องกว้าง ห้องสว่างไสวด้วยลำแสงธรรมชาติยามเช้า ภายในห้องอบอวลด้วยกลิ่นซิการ์ประจำตัว ก่อนที่เธอจะเห็นร่างแกร่งยืนอยู่ตรงหน้าต่างมุมห้อง มีควันบางลอยออกนอกหน้าต่าง ขอโทษทีที่ต้องสูบในห้องนี้ ที่นี่ไม่มีห้องสำหรับสูบซิการ์ โรสลินแปลกใจที่อเล็กซานเดอร์เอ่ยขอโทษโดยไม่จำเป็น ก็ห้องนี้มันเป็นห้องของเขา เขาจะทำอะไรก็ย่อมได้ ร่างระหงเดินตามดานยาไปยังโต๊ะอีกตัว ที่ตั้งขวางใกล้กับโต๊ะผู้บริหาร โรสลินหน้านิ่วประหลาดใจ ทำไมโต๊ะถึงใกล้กัน เป็นเลขาไม่จำเป็นต้องนั่งใกล้กันก็ได้นะคะคุณดานยา บอดี้การ์ดสาวไม่ตอบ ดานยาวางกล่องส่วนตัวของโรสลินลงบนโต๊ะ แล้วเดินออกจากห้องนี้ทิ้งเธอไว้กับเสือร้าย บรรยากาศภายในห้องเงียบสงัด เสียงลมพัดเข้ามาทางหน้าต่างและเสียงสูดควัน โรสลินทำตัวไม่ถูก หันรีหันขวางจึงเอาของออกวางเพื่อให้ตัวเองมีบางอย่างในมือทำ เพื่อเบี่ยงความสนใจออกจากร่างสูงใหญ่ จากนั้นนั่งลงที่เก้าอี้รอคำสั่ง ที่จริงคุณตูเกเนฟให้ฉันนั่งข้างนอกก็ได้นะคะ เสียงสั่นเล็กน้อยเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบ มือเล็กยังกุมบนตักไม่กล้าเงยหน้ามอง ไม่มีเสียงตอบรับจากบอสใหญ่ เขายังยืนสูบซิการ์จ้องมองมาทางเธอ จนโรสรินเริ่มอึดอัด เธอแสร้งเอาของใส่ลิ้นชักโต๊ะ แล้วกระแทกปิดเสียงดังเพื่อเรียกความสนใจ แต่อเล็กซานเดอร์ยังนิ่งเงียบ กลิ่นซิการ์ยังลอยฟุ้ง หน้าหวานเง่าลงเม้มปาก เขาจงใจทำให้เธอรู้สึกเช่นนี้ ถ้าให้เธอมานั่งอยู่เฉยๆ ไว้ระบายความโกรธที่เธอทิ้งเขาไปวันนั้น เธอจะไม่ทน โรสลินผุดลุกขึ้นลากเก้าอี้เสียงดัง พลันเสียงก้องทุ้มสั่งอย่างคนรู้แก่อำนาจ นั่งลงโรส ที่นั่งคุณอยู่ตรงนั้น โรสลินชะงัก ดวงตายังมองที่พื้น ร่างอ่อนแอนยอมนั่งลงตามคำสั่ง เธอก้มหน้าเม้มปากนิ่งขัดใจ เธอเป็นพนักงานดีเด่น ทำงานที่บริษัทแห่งนี้แผนกบัญชี ซึ่งเป็นการทำงานกับตัวเลข และทำให้เหนื่อยล้า เธอมีหัวหน้าที่ดีไม่เคยใช้คำสั่งบังคับเธอแบบนี้มาก่อน และถึงแม้เธอจะเป็นเพียงพนักงาน เขาควรให้เกียรติเธอ โรสลินได้ยินเสียงปิดหน้าต่าง เสียงฝีเท้าดังใกล้เธอเข้ามาทุกขณะ เธอเตรียมพร้อมรับการโจมตี ถ้าเขาทำอะไรเธอเธอจะสู้ แม้ว่าจะทำให้เธอต้องโดนไล่ออกก็ตาม อเล็กซานเดอร์มองโรสลินที่ยังก้มหน้านิ่ง เขาสังเกตเห็นแล้วว่ากุหลาบดอกนี้ค่อนข้างดื้อรั้น และอาจเรียกว่าเป็นสาวขี้โมโห เขาผลุดยิ้มมุมปาก เคลื่อนกายเข้าไปใกล้ด้านหลัง เท้าแขนอ้อมไปด้านหน้าลงบนโต๊ะทำงาน กักร่างโปร่งบางของโรสลินไว้ในอ้อมแขน คุณต้องรู้จักการรอคอยบ้างโรส อย่างที่ผมต้องรอคอย ลมหายใจร้อนผ่าวเป่ารดเธอจากทางด้านหลัง โรสลินตั้งหลักไม่ทัน การโจมตีแบบนี้เธอไม่ถนัด และหมดแรงที่จะสู้ ในเมื่อร่างกายตอบสนองพร้อมไปกับเสียงทุ้มนุ่มตรงซอกคอ เขากักเธอไว้เหมือนคืนนั้นในผับ อกแก่งร้อนแนบไปกับแผ่นหลังบอบบางของเธอ อย่าค่ะ มันไม่เหมาะสม เสียงแผ่วเบาดังเสียงกระซิบลอดออกมาจากลำคอ อเล็กซานเดอร์โอบเธอไว้ทาบมือลงที่มือเรียวบางของเธอกดลงที่โต๊ะ สอดนิ้วเข้าแทรกไปในระหว่างนิ้วของเธอ มือเรียวนุ่มนวล นิ้วขาวยาวผสานไปกับนิ้วแกร่ง เขาสอดนิ้วระหว่างกัน เกี่ยวกระวัดเลียนแบบท่าทางคนรัก คุณต้องนั่งอยู่ตรงนี้โรส ผมอยู่ที่ไหนคุณต้องอยู่ที่นั่น เขาดันอกแกร่งแนบแผ่นหลัง แผ่รังสีความร้อนที่มาพร้อมพลังทางเพศให้เธอรับรู้ กายแกร่งที่แข็งชันแนบไปกับสะโพกงามอย่างน่าไม่อาย ไม่ค่ะคุณตูเกเนฟ เราทำแบบนี้ไม่ได้ มันผิด มันไม่ผิดโรส เราต้องการกันและกัน ผมอยากเอาคุณ จนอเล็กน้อยใต้กางเกงใกล้ระเบิด ผมอยากชิมรสชาติของคุณอีกหลายๆครั้ง เขาเลื่อนมืออีกข้างลงด้านล่าง ทาบลงหน้าท้องแบนราบของโรสลิน กดแน่นดันเธอให้แนบมาด้านหลังให้สัมผัสกายแกร่งชันที่พร้อมรบ เรียกผมว่าอเล็ก โรสลินกัดริมฝีปากแน่นกลั้นเสียงคราง เธอใกล้จะยอมแพ้เต็มทน เมื่อมือเขาเลื่อนลงไปตรงเนินสาว อเล็กซานเดอร์ยืดตัวขึ้นทันควันเมื่อดันยาเข้ามาในห้องโดยไม่รอให้เขาอนุญาตก่อน ดวงตางามของดานยาชะงักค้าง ออกอาการตกใจเห็นได้ชัด เมื่อมองไปทางโต๊ะทำงานของเลขานุการส่วนตัวคนใหม่ บอสใหญ่ยืดตัวขึ้น มองตรงมาที่เธอด้วยดวงตาคมไม่พอใจ ขอโทษค่ะ แต่มีเรื่องด่วน เขาผละออกจากร่างงามเดินไปนั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเอง มองดานยาที่เดินมาพร้อมกับแฟ้มในมือ โรสลินขาอ่อนยวบนั่งลงที่โต๊ะทำงานตามเดิม แสร้งเปิดลิ้นชักหาอะไรทำ แต่หูยังฟังทั้งสองคนซึ่งเปลี่ยนไปใช้ภาษารัสเซีย นี่หรือเรื่องด่วนดานยา ค่ะ คุณท่านต้องการเดี๋ยวนี้ อเล็กซานเดอร์เปิดแฟ้มออก เขาเห็นภาพหญิงสาวหลายคนพร้อมประวัติส่วนตัว เรื่องด่วนคือการเลือกสาวคู่เดทสามคนสำหรับเดือนหน้า ไปเลือกเองแล้วกัน เขาโยนแฟ้มไปบนโต๊ะด้านหน้าดานยาอย่างหัวเสีย มองไปทางโรสลินที่นั่งเงียบแสร้งหยิบนั่นหยิบนี่ ใจพลันร้อนระอุขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ เสียงลากเก้าอี้อย่างแรงทำให้โรสลินตกใจ มองร่างสูงที่เดินตรงมาทางเธอ เขาจับเธอลุกขึ้นดึงมือเธอให้ออกเดิน ไปทานข้าวเที่ยง โรสลินรีบคว้ากระเป๋าสะพายก่อนที่เขาจะลากเธอไปไกล เหลือบมองดานยากำลังเดินตามดังเช่นเคย เธอไม่ต้องไปด้วยดานยา ไม่ได้ค่ะ ฉันเป็นบอดี้การ์ด มันเป็นคำสั่งของคุณท่าน อเล็กซานเดอร์หยุดชะงัก จนร่างโรสลินกระแทกแผ่นอก เขาคว้าเอวเธอไว้ได้ทันก่อนจะล้มลง แล้วหันหน้าคมเข้มกลับไปสู้ตาดานยา ก่อนจะสบถออกมาหลายคำ ทั้งภาษาอังกฤษภาษารัสเซียปะปนกันไป จากนั้นจึงดันหลังเธอเข้าลิฟต์ ดานยารีบเดินตามมาอย่างไวให้ทัน โรสลินนิ่งเงียบดูท่าทีทั้งของเขาและบอดี้การ์ด ทั้งคู่สนิทกันแต่ก็ให้ความเคารพกัน คงไม่ใช่ด้วยเสน่หา อย่าไปคิดเกินเลยโรส ผมกับดานยาไม่ได้เป็นอะไรกัน โรสลินสะดุ้งเงยหน้ามองอเล็กซานเดอร์ที่ก้มมองเธอเช่นกัน เธอเห็นความปรารถนาฉายชัดในดวงตาลึกล้ำเข้มข้น แผ่นหลังเธอเกร็งขึ้นขนลุกเกลี้ยวไปทั้งตัว ไม่ได้การแล้วเขาไม่ได้ไปกินข้าวเที่ยง กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ต้องการซื้อ E-Book หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องนิยายเสียงพริมรินอ่านให้ฟัง